สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ ต่อไปนี้ก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็ให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันได้เพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุด แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน ทุกคนเรามาดูวันที่ยี่สิบสองก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด วันที่ยี่สิบสองนะคะจะให้เด่นรอบเช้าห้าและสองเด่นรอบบ่ายเก้าและหกวันนี้ คู่หลุดนะคะ ทุกคนมาคู่ตัวไม่เด่นเนาะพี่น้องรอบเช้าใจให้ห้าให้ห้ากับสองมาห้าแปดสามสองสี่เด่นมาสองนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันห้ากับศูนย์หลุดนะคะรอบบ่ายรอบเช้ารอบบ่ายแล้วก็หลุดเนาะพี่น้องรอบบ่ายให้เก้าและหกมาเจ็ดสี่แปดเจ็ดเก้าเด่นมาเก้าเข้าคู่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดคู่ตัวเด่นไม่มานะคะทุกคนสำหรับห้างวี วันไหนเข้าก็เข้าดีนะคะทุกคนวันไหนหลุดก็หลุดแบบใจหายนะคะทุกคนหุ้นหุ้นฮั่งเส็งวีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านก็พิจารณาดูได้นะคะทุกคนสำหรับวันที่ยี่สิบสามนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่สี่และเก้า เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะสี่แปด สี่หนึ่ง สี่หก สี่สาม สี่ห้า สี่สอง เก้าค่ะเก้าสี่ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าสาม เด่นรอบบ่ายอยู่ที่แปดและเก้าวันนี้เก้าเบิ้ลนะคะทุกคนถ้าท่านชอบเบิ้ลเก้าเก้าท่านตามได้หรือว่า ไม่ชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบเลขเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ สองกับแปดค่ะทุกคน แปดสี่สองมาจะใส่แล้วพี่น้องแปดเก้า แปดเก้าเดี๋ยวใจค่อยจับนะคะทุกคนแปดหก แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่แปดหนึ่งแปดเจ็ดนะคะ แปดสาม แปดเก้า เก้านะคะเก้าสี่ เก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสามค่ะทุกท่าน มาดูคู่ตัวเด่นค่ะสี่เก้าแปดเก้านะคะสี่แปด เก้าสี่เก้าแปดเก้าเก้า แปดกับเก้ารอบบ่ายแปดสี่แปดเก้าเก้าสี่เก้าเก้า นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายค่ะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนท่านชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะมาดูเลขเด่นประจำวันกันค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหก หกกับหนึ่ง หนึ่งนะคะหกกับหนึ่งนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะใจลืมบอกนะคะทุกคน เอฟ ซี ขาสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันท่านไหนไม่ชอบก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะถ้าชอบตัวเด่นที่วางให้เนาะค่ะเนาะเรามาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่สี่และเก้าเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่ง สี่หกสี่หนึ่งไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะนี่คู่นี่คือคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะเก้าค่ะเก้าหกเก้าหนึ่ง แปดกับเก้ารอบบ่ายและหกกับหนึ่งเด่นประจำวันเป็นแปดหกแปดหนึ่ง เก้าค่ะเก้าหกเก้าหนึ่งประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เป็นจังใดค่ะพี่น้องค่ะมีคู่ใดมักบ่พี่น้อง พี่น้องมักพี่น้องก็สามารถตามได้เด้อค่ะพี่น้องบ่มักให้พี่น้องผ่านเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง vip นะคะวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคโชคมันหมานสุขูสุคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ